มื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมาถ่ายอันเพิ่นเกี่ยวข้าวสู่เบิ่งพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เพิ่นเกี่ยวข้าวดอพี่น้อง บ้านยายรัตมัดหมี่ก็เกี่ยวหลายคนแล้วล่ะพี่น้องข้าวดอ ห่างคนก็เอารถเกี่ยวห่างคนเพิ่นก็เอาคนเกี่ยวจังซี่พี่น้องทงนี้เพิ่นพี่น้องหลายเพิ่นก็เลยลงแขกลงแขกเกี่ยวซอยกันพี่น้อง เพิ่ <laughs> นลงแขกกินลาบห่านว่าซั่นเพิ่นว่า ทางบ้านพี่น้องลงแขกเป็นจังซี่บ่พี่น้องบ้านยายรัตมัดหมี่ก็ ห่างคนก็ลงแขกห่างคนเพิ่นก็ เอารถเกี่ยวไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องถึงถึงเวลาฤดูกาลเพิ่นก็เกี่ยวไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวดอรออ้ายพี่น้อง
เฮ็ดหน้ามิตรน้
หญ้า <laughs> วังข้าววังหญ้าแกมกันอยู่ล่ะเฮากินเฮากินข้าวแล้วเฮาบ่ได้กินหญ้าดอก <laughs> เก็บยามยามไปตีกันอันใดเป็นหญ้าหญ้าก็เก็บออก ตอนไปตอนเราไปสีข้าวก็เทื่อสิได้มาเก็บข้าวจนเมื่อยปวดเอวพู้นเดะห่าลางเที่ย ข้าวอีเตี้ยบ่คือเป็นเตี้ยๆจั่งซี้ เออข้าวดอ บุญอัน ข่อยฮอดบ่รู้จักว่าเพิ่นเอาบุญข่อยข่อย <laughs> ข่อยรู้จักข่อยไปออกข่อยไปออกบุญนำเพิ่นอยู่มื้อวานมื้อก่อนนี่ข่อยก็ลืมไปเลยแหม
แต่ก็เพื่อนโม่ไปกินบุญอยู่วะ
เออคือบ่ไปกินซั้นน่ะบ่ได้เอิ้นเด้เพิ่นไปกินเองเลยเด้เออ มันไปกินก็ได้กินโอ้ จำพ่อบ่ได้บุญซื้อลาบงัวมาสู่ข่อยกินข่อยได้กินอยู่แหมมื้อเช้าแหม ข่อยบ่คิดพ้อมื้อบุญตั่ว <laughs> รู้จักอยู่หั้งลืมรู้จักอยู่หั้งลืมคาว
เอาจะได้บ่ออกบ่ได้ออกแสงไปหากินบ่
<laughs> ไปไปไปผู้ใดไปก็ได้กินคือเก่าล่ะ
ออกแสงมามาไปหาอยู่หากิน
เออ
ไป แม่หลับหัวเนาะ
เขาก็งามเพิ่นพอดีเป็นห่วงอยู่เดะเนาะ เกี่ยวแล้วเพิ่นก็เอาวางไว้เป็นแถวเป็นแถวจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ยายรัตมันมีก็ขี่รถผ่านหัวทางพี่น้องขี่รถมานำหัวทางก็ เห็นเพิ่นเกี่ยวก็แว่ถ่ายไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องรถรถคู่ชีพยายรัตก็ได้ มูนเถียงนายายรัตก็เดี๋ยวเห็นแต่หลังคาล่ะพี่น้องพุ่น เห็นแต่หลังคาแมบๆไปพุ่นล่ะเถียงนายายรัตก็โค้งขี่รถโค้งมาจั่งซี้ ก็แว่มานำหัวทางนี่ล่ะพี่น้อง พู้นเดี๋ยวเห็นหมู่บ้านแล้วพี่น้องพุ่น เอามาหน้าก็ โลเดียวล่ะพี่น้อง ขี่นำข้างทางเห็นหยังก็ถ่ายลงพี่น้องเบิ่งไปจั่งซั้นล่ะ บ่มีแนวถ่ายเนาะเป็นยูทูบเบอร์ก็ต้องหาแนวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องถ่ายไปเรื่อย
เราไปตั้งตั้งนาน ตั้งไว้แล้ว หอดไปได้ก็กินบัดนั้น
เกี่ยวเกี่ยวแล้วเพิ่นก็จะมาวางไว้เป็นแถวเป็นแถวจั่งซั้นน่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาแนวใหม่มาถ่ายเบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัตมัดหมี่นำคือเก่าในเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ เกี่ยวข้าวดอรออ้ายว่าซั่นว่า